ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงจะพบกับท่านเรื่องพระมหาชนก ในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญความเพียร ที่เรียกกันว่าวิริยะบารมีเสวยพระชาติเป็นพระมหาชนกในทศชาติหรือสิบชาติ ตอนนั้นจบไปแล้วเรื่องพระมหาชนก ตอนที่แล้วมา ถูกนางมณีเมขลาอุ้มมาวางไว้ในสวน ของพระราชาซึ่งเป็นเมืองเดิมคือเมืองมิถิลามหานครเป็นเมืองของพระราชบิดา ตอนนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าขอย้อนกล่าวคือพระเจ้าโปลชนกกษัตริย์แห่งเมืองมิถิลา ซึ่งเป็นพระเจ้าอาของพระมหาชนกเอง พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตมาได้เจ็ดวันแล้ว พระองค์ไม่มีพระราชโอรสจะครองสืบราชสมบัติ ทรงมีแต่พระราชธิดา พระราชธิดามีนามว่าเจ้าหญิงศรีวลี เจ้าหญิงมีความเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมมาก ในขณะที่พระเจ้าปุรชนกทรงประชวรหนัก ใกล้จะเสด็จสวรรคต อมาตย์ผู้ใหญ่ได้กราบทูลถามว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระราชโอรสที่จะสืบพระราชสมบัติต่อพระองค์ต่อจากพระองค์ไม่มี เมื่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จสวรรคตแล้วข้าพระพุทธเจ้าจะถวายราชสมบัติแก่ใครพระพุทธเจ้าข้า แม้สำนวนคนที่ก็แปลหนังสือนี่เก่งจริงๆไม่เหมือนหนังสือเล่มก่อนที่ฟังมาในตอนต้น เล่มนั้นห่วยจริงๆแล้วเอาอะไรต่ออะไรเข้ามาใส่ก็ไม่รู้แต่นี่ไม่ใช่นินทาเขามันหาบาลีไม่ได้ก็ต้องคว้าภาษาไทยมาว่าต่อมั่งเติมมั่งว่ากันไป เป็นอันว่าพระเจ้า โปลชนกจึงมีพระราชดำรัสตรัสว่า ท่านทั้งหลาย จงมอบราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถดังต่อไปนี้แม่ นี้ต้องเชื่อน้ำพระทัยของพระองค์ว่าพระองค์เป็นคนดีจริงๆแต่ว่าที่ต้องขบฏกับ กับพระเจ้าพี่แก่พระเจ้าพี่ก็เพราะว่าพระเจ้าพี่ไปเชื่อคนคนเดียว นี่บาลีเขาว่าเชื่อคนคนเดียวหนังสือเล่มที่อ่านผ่านไปที่โยนทิ้งไปแล้วเข้าตะกร้าไปแล้วแกบอกหมู่อมาตย์ทั้งหลาย เป็นอันว่าไอ้เฒ่าสารพัดพิษคนนั้นมายุแยงแต่แข็งแสะ แหมหูคนนี่ ถ้าแย่บ่อยๆก็ไม่ไหวหมายเรื่องเจ้าเฒ่าสารพัดพิษนี่นะ ว่าคนยุยงแต่แข่งแสนี่เขาเรียกว่าเฒ่าสารพัดพิษหมายความมันมีพิษทุกอย่างสามารถทำให้พี่กับน้องที่มีความรักกันแตกความสามัคคี ยุยงส่งเสริมหาว่าคนดีเป็นคนชั่วอย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษ มันเป็นอำมาตย์แก่ๆแต่ว่ายังมีความปรารถนาความยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน เขาอย่างนั้นนะขอประทานอภัย ถ้ามีใครปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆแล้วก็อย่ามาโกรธกันนะนี่ว่ากันตามเรื่องราวของหนังสือเรื่องชาดก ท่านบอกว่าจะต้องอาศัยคนที่มีความสามารถตามนี้คือหนึ่ง สามารถทำให้เจ้าหญิงศรีวลีพระราชธิดาของพระองค์ทรงยินดีได้หมายความว่า คนนั้นจะต้องเป็นคนดีเพราะลูกสาวของท่านเป็นคนฉลาด ถ้าลูกสาวของท่านพอใจให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินได้นี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมีความสามารถรู้หัวนอนบัลลังก์สี่เหลี่ยมนี้ได้ ไอ้บัลลังก์นั้นมันมีสี่เหลี่ยม จะเอาหัวไปทางไหนก็ได้แต่ว่าหัวนอนจริงๆมันมีอยู่เวลานอนจะต้องหันไปทางทิศนั้น ฉะนั้นคนที่มีความฉลาดจะต้องรู้นี่เป็นข้อที่สอง ข้อที่สามมีความสามารถยกธนูซึ่งมีน้ำหนัก ต้องใช้คนหนึ่งพันหนึ่งพันคนจึงจะพึงยกขึ้นได้แม่ อีตรงนี้ท่าก็จะไม่เอาฮะ ข้อหนึ่งข้อสองนี่เห็นท่าจะไม่เกินความสามารถ แต่ข้อสามนี่เห็นเอาไม่เอาแน่เวลานี้ยกบาทไม่เคยไหวนี่ ข้อที่สี่สามารถจะนำขุมทรัพย์ใหญ่สิบสามแห่ง ออกมาให้ได้ ถ้าหากมีผู้มีความสามารถดังกล่าวมาแล้ว ขอท่านนั้นหลายจงมอบราชสมบัติให้แก่เขาเถิดโอ้โห แม่นี่จะตายยังมีสติสัมปชัญญะดีขอโทษเทิดทูนความดีของท่าน เพราะว่าท่านเป็นคนดีมาก่อน สำหรับอมาตย์จึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดตรัสบอกปัญหาขุมทรัพย์สิบสามแห่งให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเด็ดก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ แม่นี่ใกล้จะตายร่อแร่เต็มทีนะยังคุยกันได้ขนาดนี้ เก่งมาก สำหรับพระราชาปุรชนกจึงได้ตรัสบอกว่าขุมทรัพย์สิบสามแห่งนั้น เราขอบอกปริศนาแบบนี้ สมัยก่อนเนี่ยเขาเอาทรัพย์ฝังไว้ที่ไหนเขาก็บอกปริศนากัน ยังมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเขาแทรกนิดหนึ่งคือที่วัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตมีเคยเขตอำเภอบางปะมา ท่านกล่าวมีปัญหาว่าตำบลวัดน้อยมีไก่ต้อยอยู่สองตัว น้องสาวมีผัวพี่สาวเพิ่งสอนย่าง แต่ใครคิดได้ไปขุดตรงจุดนั้นได้ทรัพย์ ก็บังเอิญที่วัดน้อยนั้นมีโบสถ์กับวิหาร แล้วก็มีต้นมะขามอยู่สองต้น ต้นมะขามต้นใหญ่ไม่เคยมีฝักเลย ต้นย่อมกว่ามีฝักคนก็คิดว่าไก่ต้อยสองตัวน้องสาวมีผัวพี่สาวเพิ่งสอนย่าง ก็หมายถึงว่าพี่สาวไม่มีลูกก็หมายก็คงจะคิดว่าต้นมะขามต้นใหญ่ก็ไปขุดกันขุดกันสองต้นไม่มีใครได้ นี่ลุงของอาตมาเองเป็นคนชอบคิดปัญหาแบบนี้ท่านก็คิด คิดไปคิดมาต้องคิดว่า พี่สาวมีน้องสาวมีผัวพี่สาวเพิ่งสอนย่าง ต้องหมายความวิหารนี่นะเกิดก่อนเขาสร้างก่อนแล้วยังโบสถ์สร้างโบสถ์ทีหลัง พระวิหารเนี่ยไม่มีการคลอด โบสถ์มีการคลอดคลอดคือพระเขาสร้างพระกันในโบสถ์ เวลาพระจะบวช นี่ตามธรรมดาการคิดปัญหาแบบนี้นี่เขาคิดได้เขาต้องไปคนเดียว สำหรับคุณลุงท่านจะไปคนเดียวท่านก็กลัวผีและกลัวคนตีตาย เขาก็บอกว่าถ้าคิดได้แล้วก็มีทองมากเป็นทองคำมีน้ำหนักมากทีเดียวแหละเป็นทองคำแท่ง ก็ไปด้วยกันประมาณสักสิบคนเอาเรือมาดสี่เจียวไปสมัยนั้นเรือยนต์มันหายาก ไปขุดยังไม่ค่ำตามธรรมดาการขุดทรัพย์เขาต้องขุดกันตอนดึกไม่ให้ใครเห็น ท่านเป็นคนกลัวผี ก็น่ากลัวเหมือนกันกลัวทั้งผีทั้งคน ก็เลยชวนพรรคพวกไปมากไปขุดเวลาที่พระกำลังทำวัดเย็นประมาณสักห้าโมงเย็น พอขุดลงไปได้หน่อยหนึ่งลึกประมาณสักเม็ด ก็ปรากฏว่ามีหินแผ่นใหญ่ ก็ขุดเลาะเข้าไป พอถึงมุมหินพอพ้นหินหมดหินนี่กว้างประมาณหนึ่งวายาวหนึ่งวา คงจะเป็นหินหล่อมากกว่าก็หมายความจะทุบทุบทุบก็มารวมทำเป็นแผ่นเป็นสี่เหลี่ยม ก็ช่วยกันยกหินหัวหินขึ้นมาเปิดลงไปเห็นทองเหลืองอร่ามมากมายเหลือเกินเป็นทองแท่งใหญ่ๆแต่ไปเห็นทองเท่านั้นเสียงคึกคึกคึกคล้ายๆกับว่าลมพัดแรง มาจากทางหลังวัด พอเหลียวไปที่ไหนได้ตัวโต สูงกว่ายอดไผ่ควงกระบองคืบคืบคืบก้าวเข้ามา ทั้งท่านคุณลุงของอาตมาเองและบรรดาเพื่อนของท่านเห็นท่าไม่ได้การ พากันวิ่งลงเรือเสือกเรือลอยไปกลางลำน้ำเสียงชายใหญ่คนนั้นบอกนี่มึงอยากได้มึงเข้ามาสิ เชิญเข้ามาที่มึงอยากได้แล้วก็ต้องการเข้ามา ทั้งหมดนั้นไม่ได้รอท่าไอ้เรือเวลาจอดก็ถอดแจวออกไว้ ทุกคนไม่ได้ใส่หูแจวใช้แจวพายกันไปตั้งหลายกิโล นี่ สมัยก่อนในเวลาเขาฝังทรัพย์ไว้เขาไม่บอกตรงๆเขาใช้เป็นปัญหาแบบนี้ สำหรับพระเจ้าพระราชาทรงพระนามว่าปุรชนกก็เช่นเดียวกัน ท่านก็บอกว่าทรัพย์สิบสามแห่งนั้น เราตั้งปริศนาไว้อย่างนี้คือหนึ่ง คุ้มทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้น สองคุ้มทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ตก สามคุ้มทรัพย์ภายใน สี่คุ้มทรัพย์ภายนอก ห้าคุ้มทรัพย์ที่ไม่ใช่ภายในและไม่ใช่ภายนอก หกคุ้มทรัพย์ขาขึ้นเจ็ดคุ้มทรัพย์ขาลงหมายว่ากันเยอะใช่นะ นี่ว่ากันเยอะแยะเชียวนะประเดี๋ยวขอพลิกหนังสือหน่อย แปดคุ้มทรัพย์ที่ไม่รังทั้งสี่ เก้าคุ้มทรัพย์ที่หนึ่งโยชน์โดยรอบ สิบคุ้มทรัพย์ที่ปลายงาทั้งสอง สิบเอ็ดคุ้มทรัพย์ที่ปลายหาง สิบสองคุ้มทรัพย์ที่น้ำสิบสามคุ้มทรัพย์ที่ปลายไม้ ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างอาตมาแล้วก็เห็นจะไม่ได้แม่ศรีวลีคนนี้ ไม่มีทาง โอ้ไปโดนไปหาข้อต้นเขาไม่เป็นไรข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่เอ้ ข้อหนึ่งข้อสองไม่เป็นไรโดนข้อสี่เอ้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่พอได้นะ ข้อสามไม่ไหวแล้วยกธนูมันโดนคุมทรัพย์ก็อีกพังเลยคนนี้ไม่มีทางได้แน่ โอ้ยถ้าฉลาดอย่างนั้นก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินซะนานแล้ว นี่ที่เขาไม่ให้เป็นกษัตริย์ก็เพราะโง่เง่าเต่าตุนอยู่แบบนี้ จึงเป็นกษัตริย์ไม่ได้แต่ก็อย่าลืมนะว่าคนที่จะเป็นกษัตริย์ได้เขาต้องทำบุญมาเพื่อความเป็นกษัตริย์ ไม่ใช่ใครๆอยากเป็นกษัตริย์ก็เป็นได้จะเป็นนึกเข้า เป็นเอาว่าเล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อพระเจ้าปุรชนกทรงตรัส บอกคุมทรัพย์สิบสองแห่งสิบสามแห่งแล้ว เมื่อบอกปริศนาเสร็จพระองค์ก็เสด็จสวรรคตทันทีแม่พอดิบพอดีใช่นะ บรรดาอำมาตย์ทั้งหลายก็จัดการถวายพระเพลิงพระศพ เรียบร้อยสมพระเกียรติทุกประการแม้รีบเผาจริงๆตายไปเพียงไม่ถึงเจ็ดวันรีบเผาและพระราชาสมัยนั้นนะ หลังจากที่พระเจ้าปุรชนก พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตครบเจ็ดวัน เราอมาตย์มาปรึกษากันถึงเรื่องที่พระราชาทรงตรัสไว้ว่า ให้มอบราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถ ทำให้พระราชินีดาทรงพอพระทัย จึงปรึกษาตกลงกันว่าเห็น แต่ท่านมหาเสนาบดีเท่านั้น ที่จะทำให้พระนางพอพระทัยได้ ถ้ามหาเสนาบดีนี่น่ากลัวจะแก่เล้าเย่พอๆกับพระเจ้าพระราชานั่นแหละ เพราะว่าท่านมหาเสนาบดีเป็นราชวัลลภใกล้ชิดกับพระราชาตลอดมา จึงส่งข่าวไปให้ท่านให้ให้ท่านมหาเสนาบดีทราบอ๋อเขาคิดว่า เจ้าหญิงอยู่ใกล้ชิดราชวัลลภคนรับใช้ใกล้อาจจะมีความเสน่หากันก็ได้ ท่านมหาเสนาบดีพอได้ทราบข่าวเช่นนั้นก็แสนที่จะดีใจ นึกว่าคราวนี้เราคงจะได้เป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินคราวนี้แน่แม้ตั้งใจไว้นานแล้วนี่นะ พออยู่ใกล้พระราชาเห็นพระราชาทำอะไรก็จำได้ทุกอย่างดีไม่ดีก็นึกว่าไอ้แบบนี้กูก็เป็นได้ เรื่องพระเจ้าแผ่นดินนี่มันเรื่องเล็กๆนั่งสั่งเท่านั้นไม่ต้องทำอะไร แต่ไปโดนอย่างรัชกาลที่เก้าเขาหมดกำลังใจเหมือนกัน เคยเห็นพระองค์ลำบาก คิดครุ่นคิดแต่ห่วงใยความเป็นสุขความสุขความทุกข์ของแก่ประชาชน ครั้งหนึ่งเมื่อวันที่หนึ่ง มีนาเอ่อมีนาคมนะ วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้มีโอกาสไปเฝ้าท่านที่ภูพิงพระราชนิเวศ เห็นพระพักตร์เครียด แสดงท่าทางอ่อนเพลียมาก แต่ก็ทรงเสด็จเยี่ยมเยียนและสนองทุกวันแนะนำความเป็นอยู่ พอพบเข้าพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเวลานี้ไม่ไหวครับจิตใจมันฟุ้งซ่านเหลือเกิน มาอยู่ที่เหนือนี่ยังไปวางแผนเพื่อการเกษตรภาคกลาง หม่อมเจ้าพีเสด็จท่านทรงตรัสต่อตรัสต่อไปว่าไม่ใช่แต่ภาคกลางแห่งเดียวนะครับ ภาคเหนือด้วยแล้วก็ภาคอีสานด้วย เห็นเข้าก็นึกในใจ ว่านี่ถ้าใครเขาไม่จ้างเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินวันละสิบล้านนี่ไม่เป็นแน่ ไม่เอาไม่ไหว เพราะว่าท่านมีน้ำพระทัยห่วงใยแต่ประชาชนส่วนพระองค์เองเนี่ยไม่ค่อยได้ห่วง และรู้สึกว่าจะได้บรรทมก็ประมาณตีสองตีสามวันทั้งวันก็เหน็ดเหนื่อยทั้งวันกลางคืน ก็มีการรับแขกก็มีการเซ็นหนังสือทำอะไรต่ออะไรวางแผนต่างๆโอ้ถ้าอย่างคนพูดนี่ตายนานแล้วไม่เอา เอาว่ากันต่อไปเป็นว่าท่านมหาเสนาบดีดีใจ ว่าคราวนี้อาจจะได้พระนาง พระราชธิดามาเป็นภรรยาเสียด้วย นี่ก็ช่วยตัวเองเป็นกษัตริย์คราวนี้ได้แน่ จึงได้แต่งตัวซะอย่างโออาเก๋กาเข้าไปในพระราชวัง สงสัยว่าใช้ผมรุงรังและหวีผมเรียบนี่ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นผมแบบประเภทโยลุงรังอย่างหางกระรอกหรือหางหมาจูก็ได้ นี่ยังไงก็ไม่ทราบสมัยนั้นเขาไว้ผมยังไงไม่รู้เกิดไม่ทัน เมื่อเข้าไปในพระราชวังให้คนติดตามเข้าไปกราบทูลนั่นแน่ เอาเข้าไปแล้ววะ จึงใช้ให้คนที่ติดตามเข้าไปเข้าไปกราบทูลพระนางศรีวลีพระราชธิดา ให้ทรงทราบถึงเหตุที่ตนมาคิดว่าคราวนี้หวานแล้วไม่มีใครนี่ ลูกชายไม่มีแต่คนทั้งหลายเขาไม่วติว่าเราสมควร คราวนี้ได้ทั้งสองอย่างใช้กระสุนนัดเดียวเป็นพระราชาด้วยได้พระราชธิดาเป็นมเหสีด้วย และพระนางศรีวลีก็แสนจะสวยแม่ คราวนี้เหมาะ ลาภเกิด นึกในใจว่าราชรถเกิดซะแล้ว สำหรับพระนางศรีวลีไม่ได้ทรงทราบว่ามหาเสนาบดีมาเพื่อจะให้ทรงเลือก พระนางจึงทรงทรงทดลองดูเพื่อรู้ให้แน่ใจว่า ท่านมหาเสนามนา ท่านมหาเสนาบดีคนนี้จะคู่ควรกับสิริราชสมบัติหรือไม่เอาเขาแล้วสิ เอ๊ะไม่ยักรักง่ายๆฮะ เกิดรักยากไม่ได้เห็นกับความปรารถนาในการเป็นสามีภรรยา จะเห็นว่าการคู่ควรกับราชสมบัติหมายความว่าการปกครองราชสมบัติเป็นราชาเนี่ยหมายถึงการครองแผ่นดินทั้งแผ่นดิน ต้องให้คนทั้งแผ่นดินมีสุขไม่ใช่จะมาคิดกอบโกยกมา ต่อไปเราจะเป็นคนเสมอกันไม่มีใครรวยไม่มีใครจน อยู่อย่างประเทศลาวประเทศเขมรไอ้คนที่มันครองเมืองนั้นมันเก็บสมบัติพระสถาน อย่างกับนายอะไรแห่งลาวน่ะ อยากจะได้ใครเป็นเมียมันก็ดึงเอามาตามชอบใจไม่ไปขัดขืนมันก็ไม่ได้ อยากจะได้ทรัพย์สินอะไรมันก็ใช้กันตามสบายแต่ว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายต้องเป็นทาสเขา ทำเท่าไรให้แต่เขาแต่ผู้เดียว นี่การครองสมบัติเขาไม่ทำกันอย่างนั้นเขาต้องทำให้คนทุกคนมีความสุข ไม่อยากมีความสุขแต่ผู้ครอบครอง ถ้าคนทุกคนมีความสุขพระราชาก็มีความสุขถ้าหากว่าบรรดาประชาชนมีความทุกข์พระราชาก็หาความสุขไม่ได้เหมือนกับรัชกาลที่เก้า พระองค์ยังไม่มีความสุขใจเลยห่วงแต่บรรดาประชาราษฎรทุกอย่างไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่โฆษณาพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ไม่ใช่ไปฟังแต่รับสั่งของพระองค์เท่านั้นสังเกตการมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่เคยพบกับพระองค์ พยายามดูจริยามาทุกอย่าง การเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มรับราชสมบัติ เห็นพระองค์เที่ยวไปโน่นไปนี่ไม่ได้มองดูว่าพระองค์เองน่ะจะลำบากสักขนาดไหน ขออย่างเดียวให้บรรดาประชาราษฎร์ทั้งหลายมีความสุขเป็นที่พอใจนี่เขาต้องทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมานั่งเมืองทำผมยุ่งยุ่งร้องเป่าเป่า ทำท่าเหมือนไอ้ทาสที่ไหนนี่นี่ดีไม่ดีไม่ช้ามันก็มาเตะตายถ้าพูดแบบนี้ เอาเขาจะมาฆ่ามันก็ตายไม่ฆ่าก็ตายมีปากก็พูดมันไปจนกว่าจะตาย ก็ยังดีพูดไว้ถึงไม่ตายแล้วเสียงยังอยู่ไม่เป็นไร พระนางเห็นว่าเสนาบดีนี่ควรหรือไม่ควรก็ราชสมบัติ จึงทรงรับสั่งให้ไปบอกเสนาบดีให้รีบเข้ามาเร็วๆวิ่งมา ถ้าวิ่งมันได้ก็ยิ่งดีนะมาเร็วๆจะวิ่งจีนได้ยิ่งชอบนี่ โดนสอบเข้าแล้วสิ บุคคลที่ไม่งามคือหนึ่งพระราชาสองพระ สามสตรี สาวถ้าวิ่งแล้วมันไม่งาม ในเรื่องนางวิสาขานะ แต่นี่ท่านก็บอกว่าขอให้เสนาบดีมาเร็วๆถ้าวิ่งมาเร็วๆได้เท่าไหร่ยิ่งดีเราชอบคนเร็ว ท่านมหาเสนาบดีเมื่อได้รับอนุญาตก็ปฏิบัติตามพระราชประสงค์ของพระนางทันที เพื่อหวังจะทรงโปรดปราน ขัดเขมรกระโจงกระเบนแน่เอาให้มัน แล้วก็วิ่งจีพรึบตรงเข้าไปเฝ้าพระนางเสร็จ สอบตก พอเข้าไปใกล้พอหยุดก็หายใจแหกแหกแหกเหนื่อย ตรงหน้าพระพักตร์ของพระนาง พระราชธิดาทรงทดลองต่อไปว่า จะต้องการทดลองต่อไปนี่สอบตกไปหนึ่งแล้วนะ ข้อหนึ่งตกแหงไม่มีทางแบบนี้ กษัตริย์วิ่งใช้ไม่ได้ ผู้หญิงสาววิ่งไม่งาม พระวิ่งไม่สวยไม่สำรวมเสร็จ เหมือนกับใครเล่า ที่ตอนก่อนที่ก็ยังเฝ้าพระเจ้าประเสนทิโกศล เวลาที่พ่อเขาตายเวลามาเขาโดดข้ามนนโดดข้ามนี่ พอพระราชาแต่งตั้งเขาเป็นมหาเศรษฐีเขาเดินไปเฉยๆได้เปรียบ นี่จริยาของคนดีเขาเป็นอย่างนี้คนมีวาสนาบารมีต้องเป็นคนฉลาด มีลีลามีมัญญาดีไม่ใช่ร้องเป้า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  ทำกลางถนนหนทางด่าคนนั้นว่าคนนี้ไอ้คนด่าคนน่ะมันไม่ใช่คนดีเอ๊ะได้คนพูดเนี่ยด่าเขาหรือเปล่าเนี่ย น่ากลัวจะบ้องบ้องเหมือนกันนะคนพูดนี่ เป็นอันว่าพระราชธิดาจะทดลองต่อไปจึงรับสั่งว่าท่านอัครมหาเสนาบดี ท่านจงรีบเดินไปตามพื้นตำหนักให้ถึงท้องพระโรงโดยไวเสร็จสอบตกอีก ฮีตานี่แกเมามันสองอย่างเมาสมบัติเมาความเป็นใหญ่เมาอยากจะได้เมียเป็นเจ้านาย เมื่อท่านเสนาบดี เมื่อรับสั่งแล้ว เสนาบดีก็รีบเดินไปตามรับสั่ง ให้คนไปบอกว่าให้รีบเดินกลับมาอีก อ้าวท่านสั่งใหม่ รีบเดินไปแล้วก็สั่งบอกให้รีบเดินมาท่านมหาเสนาบดีก็รีบเดินกลับมาตามรับสั่ง พระราชธิดาก็ทรงเหยียดพระบาทออกได้ตรัสว่า ท่านเสนาบดี กรุณานวดเท้าให้เราสักหน่อยเถอะ แม่เอาอีกแล้วเฮ้อ สอบหลายอย่างโอ้ตกเราก็สอบตกแบบนี้ ท่านเสนาบดีก็นั่งลงนวดเท้าให้พระราชธิดามาดีใจนะจับเท้าเจ้าลูกเจ้าลูกนายโอ้โหเนื้อคงนิ่มๆนะ อย่างน้อยๆก็ชื่นใจได้จับหน่อยก็ยังดีแม้นวดเท้าเสียด้วยคนจะนวดนานหน่อย ท่านเสนาบดีนั่งลงนวดเท้าพระราชธิดามีความกระยิมยิ้มย่อง คิดว่าพระราชธิดาคงจะทรงโปรดแน่ ทันใดนั่นเอง พระราชธิดาก็ทรงพระถีบเขาให้อติ เอาคนแล้ว แทนที่จะรับนวด ดันถีบเสร็จแล้วเอาคนแล้วสอบตก ท่านกล่าวว่าทันใดนั่นเองพระราชธิดาก็ถีบเข้าที่อกจนเสนาบดีล้มลง เลยก็รับสั่งกับพวกข้าหลวงทั้งหลายว่าพวกเจ้าจงจับคอเจ้าคนโง่ หาปัญญาไม่ได้นี้ออกไป แล้วก็ให้ทุบตีเสียด้วยดิให้สะสมนะทุบตีให้สะสมค่าที่มันไม่เจียมตัวเอาแล้ว แล้วกันบอกแล้วบอกสอบตกเลยตกแบบน็อกเลยนะ บรรดาพวกข้าหลวงต่างๆก็พากันตรงเข้าจับคอท่านมหาเสนาบดีเสร็จแล้วสอบตก จับคอบ้างจับมือบ้างจับเท้าบ้างลอกลากลากลากออกจากพระราชวัง แล้วก็พากันทุบตีจนท่านมหาเสนาบดีบอบบอบช้ำ เหลือเวลาสองนาทีต่ออีกหน่อย ท่านเสนาบดีเมื่อถูกทำเข้าอย่างนั้น ก็แสนที่อายเดินโซซัดโซเซหน้าซีดออกมา เมื่อมีใครถามว่าท่านขอรับ เป็นอย่างไรบ้างสำเร็จไหมขอรับ ท่านเสนาบดีก็บอกว่าสำเร็จอะไรกันล่ะพระคุณ พระราชบิดาองค์นี้คงจะไม่ใช่มนุษย์แน่แล้ว น่ากลัวคงจะเป็นนางยักษินีมาจากป่า ป่าผีดิบป่าช้าผีดิบ เราถูกทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งศอกทั้งหมัดบอบช้ำกันไปหมดทั้งตัว ไม่ไหว ต่อไปหน่อยไหวไหมอาจจะไหวแล้วเวลานาทีครึ่ง บรรดาบุคคลที่ถูกคัดเลือกเข้าไป ให้พระราชธิดาทรงทดลองความฉลาดเช่นขุนคลังก็ดีเศรษฐีก็ดี พนักงานเชิญเครื่องสูงก็ดีเจ้าพนักงานเชิญประแสงก็ดี แต่ละคนก็ถูกพระราชธิดาทดลองปัญญาบอกให้วิ่งบ้าง บอกให้วิ่งก็วิ่งบอกให้เต้นก็เต้น บอกให้ร้องก็ร้อง ทำเป็นเหมือนคน บ้าจี้ ก็ทำในที่สุดก็ถูกพระราชธิดาขับไล่ออกไปจากพระราชวังทั้งหมด เป็นอันว่าเมื่อเขาถูกไล่กันไปหมด แล้วก็อย่าพูดยังไงก็ไป เขาไปหมดแล้วนี่ ถ้ายังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเรื่องพระมหาชนกนี่ยังอยู่อีกยาว หนังสือเล่มนี้ขอขอบคุณท่านผู้แปล และก็แปลได้ดีมากเรียบเรียงได้ดีมากไม่ตัดทอนพระบาลีทิ้ง เว้นไว้แต่หน้ากับหลังหวังว่าท่านผู้ทำ คงจะมีอานิสงส์มากวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัท แม้กำลังจะดีขอต่อวันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี